สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับไปอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับตอนนี้นะครับเกมก็ได้ดำเนินการนะครับมาถึงอัปเดตที่ สิบห้า นะครับเมื่อประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่แล้วนะครับเหมือนเดิมครับทุกอัปเดตนะครับก็ผมเนี่ยจะมาสรุปอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถามว่าใหญ่ไหมอืมสำหรับผมนี่ก็ไม่ใหญ่มากนะเป็นมินินะครับพวก rank ยังไม่มานะครับพวกมินิเกมอะไรพวกนี้ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับจะมีเป็น area ใหม่นะครับผมก็จะเป็น Hacker World นะครับหรือก็คือด่าน สองร้อยสิบ นะครับถึงด่านที่ สองร้อยสิบสี่ นะครับส่วนวิธีการที่เราเนี่ยจะทำภารกิจนะครับผมมีคนทักมาสอบถามนะครับตอนเริ่มเลยว่าพี่ครับผมจะไปด่านต่อไปยังไงนะครับพอเริ่มมานะครับทุกคนเนี่ยจะมาอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมและสังเกตว่าเราครับจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจะมีทั้งหมด สี่ มุมนะครับแต่ละมุมนะครับก็จะเป็นด่าน สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสาม และ สองร้อยสิบสี่ นะครับก็จะอยู่เป็นด่านตามมุมต่างๆนะครับจะมีอ่ามีคงมีไข่ให้เปิดนะครับผมประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะงงนะครับก็มันจะมีภารกิจให้ทำนะนะครับภารกิจตรงนี้นะว่าให้เราเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์นะครับมีอีเวนต์ก็คือจะได้กุญแจสีเขียวเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับในโลกนี้ก็คือได้อ่า สองจุดห้า เท่านะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเว็บไซต์นะครับไปพูดถึงอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมขออ่าฝากร้านนะครับ ZRG Shop นะครับก็มีบริการสุ่มยักษ์นะครับสุ่มเพชรอ่าสุ่มของนะครับของเพียบเลยนะครับใต้คลิปเลยนะครับราคาก็โอเคนะครับหรือใครอยากได้เพชรก้อนใหญ่นะครับสามารถทักที่ Facebook มาซื้อได้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวผมฝากอ่า ugphone สักนิดหนึ่งนะครับ
ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่ code ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ก็ยังไงฝาก ugphone ด้วยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดถึงอัปเดตนะครับว่ามีอะไรบ้างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไข่นะครับแล้วก็เปิด Global Event Gift นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมีอ่า Hacker Egg อยู่ฟองหนึ่งเอ้ย Hacker Egg ฟองหนึ่งเลยมี Hacker Egg อยู่อันหนึ่งนะครับก็น่าจะไม่ได้เปิดเดี๋ยวเก็บทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาเปิดให้ดูในคลิปอื่นนะครับมาก็เดี๋ยวเปิดเป็น Global Event Gift ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดเลยอ่ะเดี๋ยวขอเปิดเลยครับเกมเร็วนิดนึงเกมเร็วนิดนึงทำไมถึงเกมเร็วเพราะว่าเปิดกี่ทีกี่ทีก็เกลือนะครับไอไอกล่องอันเนี้ยไม่เคยได้ยักษ์เลยและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยครับ เกลือเหมือนเดิม เกลือเหมือนเดือผวนทำไม อ่ะเปิดมาอีกเจ็ดนะครับ จะได้อ่าฮิวลูน่าหรือเปล่า มันมีจริงใช่ไหม มันมีจริงๆเนาะไอฮิวลูน่าอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับ เกลือ เดี๋ยวซิมียักษ์อะไรใหม่ไหมไม่มีเลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเปิดอันนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสิบหกเลยอ่ะ ดูซิจะได้ ฮิวสักตัวไหม ก็เมื่อสองอัปเดตนะครับ ผมเคยได้ฮิวดราก้อนมาตัวหนึ่งนะสำหรับใครที่ติดตามนะ หลังจากวันนั้นก็ดวงไม่ดีเลยครับ หลังจากวันนั้นก็แทบไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เหมือนเดิม เกลือเหมือนเดิม อ่ะไม่เป็นไร ไปต่อเว้ย ไปต่อไปต่อ อืม เปิดทีเดียวยี่สิบสี่เลยอะ ของแน่นๆ จุกๆกันไปเลย สีเขียวปะ เขียวเขียวปะเขียวเขียว หมดแล้ว หมดแล้ว อะไรวะ หมดเร็วจังอะ อ่ะมียี่สิบสี่เปิดหมดเลยอะ เปิดหมดเลย หนึ่งอันเอา หมด หมดแล้ว มันเหลือ หมดแบบมันเหลือ โอ้โห ฮิวดากอนก็ไม่ได้เหรอ โอ้โห เกลือมากครับ เกลือมากนะ ก็ใครจะสนับสนุนผมนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะ อย่างที่บอกไปนะ ZRG Shop นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนจะเกลือไปแล้วนะ ไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่ได้เลย อ่าอ่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะต้องมีคนถามแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปที่ด่านล่าสุดก่อน นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงอ่าสุ่มไข่เนี่ย มันจะเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสุ่มออกยากมากครับ ลองดู นี่ดู สุ่มเห็นไหม ไม่ออกตัว question mark เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองกดแบบ auto ให้ดู อ่ะ คูณด้วย อ่ะ ให้ดู ให้ดู นี่เห็นไหมครับ แทบไม่ออกตัว question mark เลยนะครับ มันบั๊กหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้บั๊ก นะครับ ผมมันยังมีโอกาสได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยสุ่มได้กันแล้วนะครับ ก็เพื่อนผมก็สุ่มได้ตัวสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะ ตรงนี้พูดดักไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะตอนแรกเดี๋ยวผมสงสัยแล้วก็มีคนทักมาถามผมเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในเกมเดี๋ยวเราตัดไปที่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับผม
ขอแนะนำร้านบิวปกรณ์มีสินค้าให้คุณได้เลือกใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender มีทั้งบริการขายเพชรและสุ่ม reroll ต่างๆ อีกทั้งยังมีตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อเพชรกันอีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ กล่องสุ่มตัวสถานะ shiny งบ สี่สิบเก้า บาท ซื้อเลยรหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าเกมมาแล้วมีตัว shiny จริงๆด้วย ไก่เวลเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ไก่เพชรเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่ตัว mythic เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีเพชรขายราคาถูกเทรดเข้าตัวลูกค้าได้เลย ร้านนี้ผมแนะนำเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เรามาที่เว็บไซต์ของ Big Games นะครับ ในเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า อัปเดตที่ สิบห้า นะครับ ผมก็อัปเดตไม่ได้มีเยอะนะครับ จะมีเป็น Hacker World นะอย่างที่เรารู้กันดี
นะครับผมก็นี่ครับอย่างที่ผมบอกจะมีทั้งหมด สี่ โซนนะครับรวมตรงกลางเป็น ห้า นะครับผมจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมก็จะเป็นพวก Mass Fox Hack Skeleton อะไรพวกนี้ นะครับผมแล้วก็จะมียักษ์ใหม่ถึง ห้า ตัวเลยนะครับจะเป็นฮิวอ่า Wig Empyrean Dragon นะครับตัวนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นจากอ่าไข่เก่าๆนะครับตอนนี้นี่ก็มาเป็นฮิวแล้วนะครับแต่วิธีการได้ก็คือ Clan Battle นะครับพวกเราหมดสิทธิ์เลยนะ นะมีแต่คนตึงๆเนาะต่อไปนะครับจะเป็น Huge Hacker Axolotl นะครับก็ได้จาก Hacker Chest นะครับแล้วก็ Hacker Pack นะหรือก็คือ Forever Pack นั่นแหละเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Hacker Pack แล้ว นะครับแล้วก็จะเป็นอ่า Huge Mass Fox นะครับหาได้จาก Hacker Pack เช่นเดียวกัน นะครับต่อไปจะเป็น Huge Blazing Bat นะครับหาได้จาก Exclusive Egg นะครับแล้วก็ Blazing Shark นะครับเป็นฉลามหาได้จาก Exclusive Egg เช่นเดียวกัน นะครับผมอันนี้จะเป็นไข่ใหม่ให้เราได้สุ่มนะครับประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับจะมีเป็นอ่า limited time นะครับ Hacker Chest นะที่ผมได้อ่าพาไปดู นะครับ แล้วก็นี่นะครับที่ผมบอกนะครับถ้ามีเพื่อนนะครับก็โอกาสจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ drop กุญแจนะครับมากสุดก็คือ สาม คนก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีกทั้งนะครับยังมีอีเวนต์นะครับชื่อว่า Key Area Search นะครับมันจะบอกนะครับว่าตรงไหนเนี่ยจะบวกกุญแจ สองจุดห้า เท่านะครับก็แนะนำให้ไปตีนะเอากุญแจมาสุ่มนะครับจะได้ยักษ์ตัวใหม่นะครับ อ่าอันนี้เป็นหนังสือใหม่นะครับหาได้จาก Hacker Chest นะครับและ Hacker Pack นะครับผมก็ที่ทำได้นะครับหนังสือนี้ก็คือจะ drop กุญแจเพิ่มขึ้นเป็น สอง หรือ สาม ชิ้น นะครับสามอันประมาณนี้ อันนี้เป็น Hoverboard ใหม่นะครับสามารถหาได้จากกล่อง Hack Chest เหมือนเดิมนะครับหรือ Hacker Pack หรือ Forever Pack นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เหมือนเดิม นะครับผมอีเวนต์เหมือนเดิมก็คือเก็บกุญแจนะครับได้กล่องที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ อ่าอันนี้เป็น Clan Battle นะครับ Clan Battle ในรอบนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยเก็บอ่ากุญแจ Hacker Key นะครับใครเก็บได้เยอะกว่าก็ชนะไป นะครับแล้วก็อ่า นี่นะครับก็จะเป็นอ่ารูปของต่างๆนะครับหรือของรางวัล clan นั่นเอง นี่นะครับตอนนี้นะครับ clan สามารถอัพเลเวลได้แล้ว ซึ่งค่าอัพเนี่ยโคตรแพงแพงมากๆนะครับสำหรับค่าอัพ นะครับก็เพิ่มมาเป็นเลเวลแปดนะครับก็ตรงนี้ใครอยากเข้า clan ก็เบนทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปิดรับ นะครับตอนนี้ก็มีอ่าแชท clan แล้วนะครับสามารถคุยแชทได้กับเพื่อนทุกคนที่อยู่ในเกม นะครับอันนี้เป็น Superior Chest Mastery นะครับเป็น Mastery ใหม่นะครับก็เป็นกล่องสีฟ้านี้ นะครับก็เพิ่มตามเลเวลไป นะครับ Exclusive Pack นะครับก็เปลี่ยนเป็น Hacker Pack แล้วนะครับจาก Forever Pack อย่างที่ผมบอกไป นะครับแล้วก็ลดราคาลงนะครับเหลือมากสุดเพียง สองพันสี่ร้อย Robux นะครับทำให้ทุกคนน่ะอยากซื้อมากขึ้นนะครับจากตอนแรกมันตันที่ เจ็ดพันสองร้อย ตอนนี้เหลือแค่ สองพัน สี่ร้อย Robux แม่งเยอะอยู่ดีครับสำหรับพวกเราอะ <laughs> อันนี้นะเป็นไข่ใหม่นะ Blazing Exclusive Egg เป็นเป็นไฟเป็นไฟเฟี้ยวดีนะครับก็ใครอยากให้ผมเปิดหนึ่งร้อยฟองยังไงก็ฝากอุดหนุน ZRG Shop ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดไข่ร้อยฟองให้ดูนะครับ อ่านี่ก็เป็นปรับเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเนาะเดี๋ยวอ่าพาไปดูในเกมอีกทีอ่ะเราตัดมาที่ในเกมอีกทีนะครับผมอ่าร้านค้านะครับก็นี่เลยนะอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็นี้ Hacker Pack หนังสือนะครับยังเป็นหนังสือเดิมอยู่ก็คือ Exclusive Enchantment นะครับก็คืออันนี้นะเป็น Superior Mini Chest นะครับผมอืมทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคงเป็น Super Car อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนด้วยละกันนะครับ แล้วก็ฝากร้าน ZRG Shop นะครับ Moon Shop แล้วก็ร้านพี่บิวปกรณ์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้